กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะ
เม
โดยเฉพาะที่บ้านเราก็คือแกงจืดมะระกระดูกหมูปลาทูทอดแล้วก็น้ำพริกกะปิน้ำพริกเนี่ยก็ต้องมีผักคุณยายของเราเนี่ยมีทั้งผักสดแล้วก็ผักลวกเลยใครเนี่ยชอบกินแบบไหนก็เลือกได้เลยเช้าเนี่ยแม่โบตื่นสายก็เลยถ่ายไม่ทันขั้นตอนการทำแกงจืดมะระเลย
ปี เมื่อ ก็เลย
ได้ถ่ายตอนคุณยายทำน้ำพริกกะปิขั้นตอนการทำเนี่ยก็ง่ายๆและธรรมดามากๆเลยนะคะกะปิเนี่ยก็ใช้ยี่ห้อที่มีตามท้องตลาดได้เลยยายก็จะตำกระเทียมก่อนนะคะ
คุณยาย
แล้วก็ใส่กะปิตำพอให้กะปิเนี่ยทำงานก็ใส่พริกขี้หนูสวนกับมะเขือพวงลงไปให้ทุกอย่างเข้ากันแค่พอหยาบๆเท่านั้นนะคะ
ตำ
จากนั้นเนี่ยก็ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บมะนาวแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำอุ่นสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไปปรุงรสชาติที่ถูกใจแล้วก็โรยพริกขี้หนูอีกนะคะ
ปรุง
เพิ่มสีสันแล้วก็ดูหน้าตาน่ากินมากขึ้นข้าวที่บ้านเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
กับ
ส่วนแกงจืดเนี่ยก็ต้มให้มะระเปื่อยอีก 20 นาทีก็กินได้แล้วจะได้ไม่ขมวันนี้น้องแตงก็จะกินโชว์พี่ๆแทนนะคะ
ส่วน
มื้อนี้เราก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมกันแม่โบเนี่ยก็อยู่หลังกล้องนี่แหละค่ะเขาก็จะกินมะระโชว์พี่ๆด้วยนะคะ
น้อง
เป็นไงเก่งไหมเห็นแบบนี้กินเป็นเกือบทุกอย่างเลยนะคะ กินเหมือนผู้ใหญ่เลยเมนูวันนี้ถูกใจแม่โบมากๆเลยนะคะ
เม
โดยเฉพาะแกงจืดมะระคุณยายเนี่ยเขาใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปด้วยมันหอมกลมกล่อมมากๆซดน้ำร้อนๆเนี่ยชื่นใจเลยค่ะยายของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
คุณ